The farmer in the dell, the farmer in the dell.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับท่านอาจารย์ตอน วันนี้ผมจะกินน้ำสดสามก้อน
มากินนมเปรี้ยวครับ
มากินนมเปรี้ยวครับ
กินไปแล้วทั้งหมดกี่กล่องครับ
สามก้อน
สามกล่อง แม่ถ่ายคลิปไม่ทันนะคะ มาตอนนี้เรามาเริ่มกินต่อกันเลย ว่าวันนี้อาแต๊กจะกินไปทั้งหมดกี่กล่อง
โบราณต่อ
ดูดนมด้วยความเร็วสูงมากเลยครับ ดูใกล้ๆสิ เอามือออกครับ โห เสียมาแล้ว กล่องที่สี่ <laughs> เบาๆครับ เฮ้ย อาแต๊กจะกินกี่กล่องครับ
หนึ่ง กินหมดเลยครับ
ทั้งหมดมีมีตั้งแปดกล่อง น้องติงค่ะ อืม เราติงนั่งข้างๆพี่แตงลูก สวัสดีค่ะ กล้องเรียง สวัสดีค่ะ โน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 
อืม อร่อยมากครับ
ท้องจะแตกหรือยังครับ
ยังไม่แตก
สี่ห้าโห กล่องที่ห้า เอาติงโนโนไม่เอาใส่ปาก กล่องที่ห้าค่ะพี่แตงยิ้มหน่อย ถ้าอิ่มก็พอนะครับ
ครับ
อิ่มหรือยังครับ
ยังไม่อิ่มครับ
แตง
โน โนดาดาอ๋อนี่
มาเลย เอาเตียติง ลูกมานี่ก่อน เริ่มช้าแล้วครับ เครื่องเริ่มช้าแล้วครับ กล่องที่หก เครื่องเริ่มช้าแล้วครับ อิ่มก็พอนะครับ ไหวไหมครับพี่แตง
อร่อยครับ
พอหรือยัง พอแล้วเนาะ หกกล่อง
ไม่
ไม่
ชิบก่อนเลย
มันมีแปดกล่องครับ
เอาแปะก่อนนี่กว่า
อันนี้กินรสอะไรครับ
กินรส ไอ้พวกเขียว
เริ่มช้าแล้วครับ ออตติ้งคะ
สวัสดี
น้องจะกิน เอาสิ น้องจะช่วยพี่แตงกินเหรอ
แต่นึกอะไรอีลา
ค่ะ
เอสเอส
ออแตง
ครับ
พอกล่องนี้พอ เดี๋ยวไม่ไหวครับ เดี๋ยวอ้วก
ครับ กินไม่หมดจะอิ่มแล้วอะ
เออ แม่แม่อัดคลิปเลย โอเค ปิดจ็อบไปที่หกกล่อง โชว์กล่องเลยครับ
อืมไม่เอาหมดก่อนนะ
พอแล้วครับพี่แตง แตง
แต่ต้องเตะจริงๆเลย
<laughs> ท้องแตกจริงๆ
เราอยากไปอีกหรือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะน้องอย่ามาเกาะแขนแม่ดิ แตง ไม่ไหวอย่าฝืน
มาแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับ อ่ะ มาให้แม่ ขอลาไปก่อนครับ
กแล้วก่อนครับ
จบไปที่นับให้แม่ดูหน่อยซิมีกี่กล่องนะดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทั้งหมดกี่กล่องครับ
หกกอง
หกกล่อง ตั้งแทง
นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะคะ อย่าลืมกดส้น อย่าดูชุดประเจนต้นแต่ เออ